ค่ะแล้วก็สารละลาย
ค่ะ
AIA ค่ะ ในตัวที่2ที่ต้องใส่ลงไป
ค่ะ
ขวดละ 1 ml
1 ml ค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วก็มิกให้เข้ากัน
เราใช้ตัวไหนนะคะในการใส่ลงไปทดสอบเราใช้อันนี้
เราจะใช้อุปกรณ์ก็คือเป็นอันนี้ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปต้องทำไงบ้างคะ
ขั้นตอนต่อไปคือการตวงน้ำออกค่ะ
ค่ะ
เราจะตวงน้ำออกขวดละ 99 ml นะคะ
99 ml นะ
ค่ะ ให้เราสังเกตที่ท้องน้ำอะค่ะเวลาดูที่กระบอกตวงนะคะ
แล้วอย่างนี้มีฟองอากาศไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวเราต้องค่อยๆพอใกล้ๆถึงอะค่ะ อย่างตอนแรกเราอาจจะเท
อ๋อ ค่ะ
เร็วได้ค่ะ แต่พอใกล้ๆถึงเราก็มาดูอีกทีหนึ่ง
อันนี้นี่เกินหรือเปล่าคะ100หรือเปล่าคะ
ก็คือ100อาจจะที่ขอบน้ำแต่ว่าเวลาอ่านกระบอกตวงต้องอ่านที่ท้องน้ำอะค่ะท้องน้ำจะอยู่ที่ 99เนี่ยค่ะแล้วก็เทออกได้เลย
อ๋ออ๋อค่ะ โอเคค่ะ
ตอนเทออกแล้วคือต้องปล่อยน้ำประปา ตามไปด้วยค่ะ เพราะว่าน้ำอันนี้จะมีสารละลายที่เป็นกรดอยู่ด้วย ก็ทำแบบนี้ทั้ง4ตัวอย่างอะค่ะ
ค่ะก็ระดับเดียวกันนะคะระดับของน้ำเดียวกันก็คือ
ใช่ค่ะ
99 ml ค่ะ
ใช่ค่ะ
ระดับท้องน้ำนะคะ โอเค ทิ้งน้ำประปาลงไปด้วยนะคะ
ค่ะ เพื่อเป็นการเจือจางค่ะ ให้น้ำมันมีความเข้มข้นลดลงอะค่ะ พอใกล้ๆจะถึงแล้วก็ค่อยๆเทมันจะได้ฟองอากาศมันจะได้หายไปด้วยค่ะ ตัวอย่างท้าย
แล้วก็ขวดสุดท้ายนะคะ ครบทั้ง4ขวดแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะพี่มิวสิกเราต้องทำไงต่อบ้าง
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาถึงขั้นตอนการไตเตรตค่ะ ไตเตรตตรงนี้คือเป็นการหาค่าออกซิเจนละลายในน้ำค่ะ อย่างแต่ละขวดเนี่ยสีอาจจะใกล้เคียงกันหรือว่าจะต่างกันเนี่ยแต่เราก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าแต่ละตัวอย่างนั้นมีค่าออกซิเจนละลายในน้ำเท่าไหร่
ค่ะ
อันนี้เราใส่สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะที่
อันนี้คือใส่ลงไปแล้วนะคะเรียบร้อยแล้ว
ค่ะอยู่ที่50นะคะเราใส่ลงไปที่0ปุ๊บ ตัวอย่างแรก เริ่มที่0นะคะแล้วก็ไตเตรตได้เลย แต่ระหว่างการไตเตรตเราต้องใส่น้ำแป้งลงไปด้วยค่ะ
จะเห็นได้ว่าน้ำเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ค่อยๆเปลี่ยนสีแล้ว อันนี้คืออะไรนะคะ
นี่คือ น้ำแป้งค่ะ
น้ำแป้ง
นะคือทำจากแป้งมันนะคะ
ค่ะ
ใส่ลงไป เพราะน้ำแป้งนี้จะเป็นตัว indicator เป็นตัวช่วยเราสังเกตจุดยุติของ การหาค่า DO ได้ชัดเจน
เปลี่ยนสีอีกแล้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
โอ้
ถ้าใส่แบบนี้ก็คือ น้ำตัวอย่างนี้สามารถหาค่าออกซิเจนละลายน้ำได้แล้วค่ะ
อ๋อ สามารถนำไปหาค่าละลายน้ำต่อได้
ค่ะโดยดูที่ ปริมาณสารที่เราใช้ไปค่ะเริ่มต้นที่0ตอนนี้อยู่ที่
4ใช่ไหมคะ ประมาณ
3.9 ค่ะแสดงว่าน้ำตัวอย่างขวดแรกนะคะขวดนี้มีค่าออกซิเจนละลายในน้ำอยู่ที่ 3.9 มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ
เป็นผลของการทดสอบครั้งนี้คือ
คือแสดงว่าน้ำตัวอย่างจุดแรกเนี่ยมีค่าออกซิเจนละลายผ่านมาตรฐานนะคะ
เท่ากับผ่านมาตรฐานนะคะ
มากกว่า ค่ะก็คือมากกว่า2มิลลิกรัม
ใช่ ทีนี้มาถึงขวดต่อไปนะคะ
ต่อไปเป็นตัวอย่างที่2
อันนี้ดูปริมาณด้วยเนาะ
ค่ะ ก็เริ่มต้นที่ 3.9
อันนี้เราใส่น้ำแป้งนี่ประมาณเท่าไหร่คะ2 สลิง
ก็ ค่ะใส่2ครั้งหรือประมาณ1 ml ค่ะ
ค่ะ จะเห็นได้ว่าน้ำค่อยๆเปลี่ยนสีแล้วนะคะ
ค่ะ พอใส่ก็ อ่านค่าได้เลย
อ่านค่าเราอ่านจากปริมาณตรงนี้ใช่ไหมคะ
ก็คือเริ่มต้นที่ 3.9 ค่ะอันนี้สิ้นสุดที่
3.9 ค่ะ 7
7.4 เพราะว่าแต่มันจะ1ขีดเท่ากับ1 ml
ค่ะ
ค่ะ 7.4 ก็ดูที่ท้องน้ำเหมือนเดิมค่ะ 7.4 7.4 ลบ 3.9 ค่ะก็จะอยู่ที่ 3.5 ค่ะซึ่ง
3.5 นี่คือผ่านเกณฑ์มาตรฐานไหมคะ
ผ่านค่ะเพราะว่ามากกว่า2 มิลลิกรัมต่อลิตร
มากกว่า 2 เอาละค่ะ ขั้นตอนนะคะของการทดสอบนะคะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ แล้วไปพบกับสรุปความเคลื่อนไหวในท้องถิ่นว่ามีอะไรบ้างค่ะ
สวัส ดีบางแสน
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด 1132 โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน 1132 ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน นายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข ดร.พันศักดิ์ สิริรัชตพงศ์ ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ หรือ NECTEC และศาสตราจารย์นายแพทย์สมพล พงษ์ไทย อธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพา ได้เป็นประธานในการเปิดโครงการเทคโนโลยีเพื่อชีวีแสนสุขและพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการดำเนินงานโครงการนำร่องการถ่ายทอดเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อสนับสนุนแก่ผู้สูงอายุและคนพิการ ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่าง 3 หน่วยงานได้แก่ ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ NECTEC มหาวิทยาลัยบูรพาและเทศบาลเมืองแสนสุขในการจัดทำอุปกรณ์เปิดปิดไฟฟ้าผ่านรีโมทและอุปกรณ์แจ้งเหตุฉุกเฉินในชุมชนให้กับบ้านพักที่คัดเลือกในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขโดยมีบ้านในโครงการนำร่อง 15 หลัง ทั้งนี้ทั้ง 3 หน่วยงานจะร่วมมือในการถ่ายทอดความรู้ในการติดตั้งและซ่อมบำรุงอุปกรณ์ให้กับคนในชุมชนอีกด้วย นายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขได้เข้าตรวจเยี่ยมพนักงาน ลูกจ้าง ศูนย์กำจัดขยะเทศบาลเมืองแสนสุขบริเวณศูนย์กำจัดขยะตำบลบางพระ ซึ่งได้มีกิจกรรมตรวจสุขภาพประจำปี โดยคณะแพทย์และพยาบาลจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ศูนย์อนามัยที่ 3 ให้บริการฟรีในการตรวจสุขภาพให้กับพนักงาน ลูกจ้าง และชาวบ้าน บริเวณโดยรอบศูนย์กำจัดขยะ นอกจากนี้ นายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรี นายวรชาติ ศักดิ์วราสวัสดิ์และนายสวัสดิ์หอมปลื้ม รองนายกเทศมนตรี ยังได้ร่วมตรวจสุขภาพ พร้อมทั้งได้มอบชุดปฐมพยาบาล ให้กับผู้ที่มาร่วมตรวจสุขภาพทุกคนอีกด้วย เทศบาลเมืองแสนสุขได้จัดกิจกรรมปลูกป่าชายเลนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระราชินีนาถช่วงเช้าของวันพุธที่ผ่านมาเทศบาลเมืองแสนสุขโดยนายณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขร่วมกับจังหวัดข้าราชการหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนชุมชนอสม.นิสิตนักศึกษาและผู้ประกอบการค้าในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขร่วมกันจัดกิจกรรมปลูกป่าชายเลนในโครงการอนุรักษ์และปลูกป่าชายเลนประจำปี 2554 ที่บริเวณพื้นที่อนุรักษ์ป่าชายเลนหลังบริษัทไพโรจน์ทั้งสังหะซึ่งในงานนี้ได้รับเกียรติจากนายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในการเปิดงานโดยทางเทศบาลเมืองแสนสุขจัดเตรียมพันธุ์ต้นโกงกางกว่า 5,000 ต้นสำหรับผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้โดยวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการอนุรักษ์ป่าชายเลนและเพื่อเป็นการถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาที่จะถึงนี้อีกด้วย เทศบาลเมืองแสนสุขได้จัดโครงการเทศบาลเคลื่อนที่ขึ้นณบริเวณตลาดนัดหาดวอนภาซึ่งในการจัดงานครั้งนี้ได้มีกิจกรรมมากมายอาทิเช่นแจกต้นกล้าพันธุ์ผักสวนครัวตรวจสุขภาพเบื้องต้นตัดผมฟรีฉีดยาคุมกำเนิดสัตว์และฉีดยาป้องกันพิษสุนัขบ้าจำหน่ายสินค้าอาทิข้าวสารไข่ไก่พร้อมทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคอื่นๆในราคาถูกอีกมากมายพร้อมกันนั้นการประปาส่วนภูมิภาคบางแสนและการไฟฟ้าก็ได้ออกบูธร่วมกิจกรรมเล่นเกมแจกของรางวัลแก่ผู้มาร่วมงานนอกจากนี้นายณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขยังได้แจกถุงยังชีพให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขที่ขาดแคลนและยากจนอีกด้วย นายณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศบาลเมืองแสนสุขร่วมกับกรมประมงจังหวัดชลบุรีสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพาสถาบันวิจัยอาหารสัตว์น้ำชายฝั่งและกลุ่มเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงปลากระพงทะเลทองฟาร์มหน่วยงานของรัฐหน่วยงานท้องถิ่นและประชาชนทั่วไปร่วมพิธีปล่อยบ้านปลาเฉลิมพระเกียรติและพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถณบริเวณลานอเนกประสงค์แหลมแท่นโดยในงานได้รับเกียรติจากนายเลอสัน สัตสิพงศ์นายอำเภอเมืองชลบุรีเป็นประธานเปิดงานและร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำทั้งพันธุ์ปลากระพงกุ้งทะเลและพันธุ์หอยหวานรวมกว่า2 ล้านตัวพร้อมกันนั้นยังได้ปล่อยปูในคอนโดปูไข่เพื่อเป็นการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำและเพิ่มผลผลิตให้กับแหล่งน้ำนอกจากนี้ยังร่วมกันวางแนวปะการังเทียมเพื่อเพิ่มแหล่งอนุบาลลูกปลาและคืนสมดุลทางธรรมชาติแก่ทะเลบางแสนอีกด้วย สวัสดี บางแสน
และตอนนี้เวลาของรายการสวัสดีบางแสนก็ได้หมดลงแล้วค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ มีเรื่องที่จะร้องเรียนหรือว่ามีเรื่องที่จะแนะนำนะคะ ก็สามารถติดต่อกับเราค่ะ สามารถส่ง SMS นะคะเข้ามาได้ที่ 4221300 นะคะ พิมพ์ TB แล้วตามด้วยข้อความค่ะ หรือว่าจะเป็นทางฮอตไลน์สายด่วนของเรานะคะ 1132 รวมไปถึงอีกหนึ่งช่องทางค่ะ สามารถกรอกข้อความนะคะ ลงทางด้านหลังของหนังสือพิมพ์แสนสุขนิว แล้วก็ส่งกลับมาที่เทศบาลได้เลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ขอฝากเอาไว้ค่ะ ช่วยกันประหยัดน้ำนะคะ รวมไปถึงรักษาคุณภาพของน้ำด้วย เพื่อเราจะได้มีใช้ในวันข้างหน้านะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดี บางแสน